ทราบว่า มันมีถ้ำใหม่ล่าสุดอะ
ค่ะถ้ำนี้สวยแปลกตาเรียกว่าถ้ำแก้วมันมีประกายเปล่งระยิบระยับอยู่ตลอดเวลาค่ะจนคนเขาชวนไปดูว่าที่ราชบุรีเนี่ยเป็นเมืองถ้ำมีถ้ำเยอะแต่ถ้ำนี้ไม่เหมือนถ้ำอื่นเลย
เออ โอ้ ครับ อื ม อาๆ ครับ
ไปค่ะไปดูด้วยกันว่าถ้ำแก้วนั้นจะพิเศษยังไงนะคะถ้ำแก้วอยู่ที่บริเวณสำนักสงฆ์พุทธสันติธรรมอยู่ที่ตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะคนที่เขามาเที่ยวกันนี่ก็เป็นมนุษย์ถ้ำเลยนะ
เออครับ อา อ้าว เออครับ เออครับ
คือไปเที่ยวหลายถ้ำแล้วพี่คนที่มาบางคนบอกผมไปเป็น10ถ้ำแล้วแต่ถ้ำนี้พิเศษจริงๆเดินกันหน่อยนะคะเดินไปประมาณสัก120เมตรค่ะลัดเลาะต้นไม้ต้นไผ่ไปแบบนี้สักพักเอ้านี่ไงปากถ้ำเป็นรูเล็กๆแคบๆ
เออๆ อืมครับ เออๆ อื มครับอ๋ออย่างงี้เขาเรียกมุดถ้ำเหรอคุณเดชา
ค่ะ
ใช่เลยนะนี่มุดถ้ำจริงเลยนะ
จริงๆคุณสุวิทย์
โอ้ครับ
นี่นะปากถ้ำคนจะคิดว่าถ้ำมันต้องยิ่งใหญ่นะเข้าไปอย่างนี้ไม่ใช่เลยค่ะ
เออ ครับ เดินไปทีละคนเหรอครับ
เหมือนจะเป็นหลุมไปด้วยซ้ำ
อ๋อโอ้ๆ
ค่อยๆค่อยๆเขมแมวขมิบกันหน่อยนะเพราะว่า
เออครับ
คนใช่ไหมมันไม่พอดีตัวเลย
เออๆ
ระวังค่ะระวังล้มไปในถ้ำนี้ต้องโรยตัวไปทีละคนสองคนแบบนี้ระยะทางในถ้ำไม่ได้ไกลมากนะคะ
เออครับ อืมครับ
เข้าไป10เมตรที่เป็นช่องแคบๆสักพักโอ้โหคุ้ม
เออครับ
ดูคุณสวิทย์นี่คือหินย้อย
โอ้สวยจริงๆนะ
สวยมากนี่ไงความพิเศษ
อืมครับ โอ
เยอะมากจ้ริงๆค่ะแล้วพอโดนแสงไฟ
เออครับ
ฉายนะ ระยิบระยับนี่ยืนอ้าปากค้างงงกันเลยค่ะถึงแม้ว่าข้างนอกมันจะดูคับแคบแต่ข้างในมันโอ่โถงสวยงามขนาดนี้
เออๆๆ อืมครับ เออๆ
ยิ่งส่องไฟด้วยภาพที่กล้องเก็บมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่าตาเห็นนะคะ
อืม ครับ
ตาเห็นสวยกว่านี้เยอะมากเลยระยิบระยับ
เออ
บางคนบอกว่าเหมือนเพชร
อ๋อใช่ใครครับเนี่ย
ใช่เป็นประกายกากเพชรเลยค่ะแล้วก็แบ่ง้เป็นห้องๆอุ๊ยเยอะจริงๆนะคุณสุวิทย์
โอ เออครับ
ว่าก็ว่าเราเห็นถ้ำมาเยอะนะคะอันนี้หินงอกคุณสุวิทย์งอกเนี่ย
อื มครับ
ใหญ่ยาวเป็นเมตรอย่างนี้เป็นพันปีนะคะที่ใช้เวลางอก
โอ้สวยจังเลยอะ
ทั้งหินงอกหินย้อยตื่นตาตื่นใจกันแบบนี้
เออ ครับ
สวยสะดุดตาค่ะคนก็เข้าไปเพลินเลยแต่เตือนกันนิดนึงนะคะว่าหน้าแล้งไปได้ฝนมาแล้วอย่าไป
อื ม เออ อ๋อครับน้ำท่วมเหรอครับอ๋อใช่
ใช่ค่ะหรือถ้าจะไปก็รอสอบถามท่านผู้รู้กันดีกว่าค่ะ
อืมครับ
นักท่องเที่ยวชาวราชบุรีคนหนึ่งชื่อพี่ระชดพี่ระชดบอกว่าผมนี่แหละเป็นมนุษย์ถ้ำคือไปเที่ยวถ้ำมาเป็น10ถ้ำแล้ว
โอ้ เออ
แต่ถ้ำนี้พิเศษจริง
เออครับ
ที่เขาล่ำลือกันเนี่ยสมคำล่ำลือเห็นไหม
โอ
สวย้มากจริงๆค่ะ
สวยจริงๆหินงอกหินย้อย
และขอบอกกับพี่น้องที่จะตามลายแทงของพี่ระชดไปว่าอย่าจับนะ
อืม อืมครับ
อย่าเอามือไปจับเพราะว่ามือเรามีไขมันพอไปจับปุ๊บหินเนี่ยแทนที่จะหยดย้อยออกมาเป็นหินงอกสวยๆย้อยเป็นประกายแบบนี้มันจะหยุดเลยค่ะมันเจอไขมันไปเหมือนกับมันลื่นนะคะ
เออๆ อืมครับ อ๋อครับ เออ
มันก็จะไปปิดทางแล้วก็สุดท้ายไม่มีอีกแล้วเพราะฉะนั้น
อืมครับ
อย่าจับดูแต่ตามืออย่าต้องเดี๋ยวหินจะไม่งอกนะคะ
เออ อา
ที่สวยงามเขาก็มีจินตนาการต่างๆมากมายค่ะลงไปอีก2เมตร3เมตรจะเห็นร่องรอยของมนุษย์โบราณเลยคุณสุวิทย์มีเครื่องปั้นดินเผามีการก่อไฟถ่านมีคนเคยอยู่
อื มครับ เออ อ้อ
ได้ทั้งประวัติศาสตร์ได้ทั้งความตื่นตาตื่นใจและเข้าไปอีกนิดเหมือนอยู่ในเมืองน้ำแข็ง
โอ้โอ้ อื มครับ อา
เหมือนผลึกน้ำแข็งนะคะ ไปเที่ยวกันค่ะ
อืมครับ
ป่าเขาถ้ำธรรมชาติครบเลยที่ราชบุรีนะคะเข้าไปที่สำนักส้งฆ์พุทธสันติธรรมเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ด้วยไปกันไปกันไปเที่ยววันหยุด
โอ อา ครับ นะ โอ้ครับราชบุรีครับอาใช่ครับ
ไม่ร้อนด้วยไง ไม่มีแดด
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย3โมง